เทรดชนข่าว ADP Non-Farm บวกกำไรมา 8,600 ดอลลาร์ สวัสดีครับทุกคนก็มาพบกับผมคนเดิมนะครับ คุณพจน์เทรด Forex นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์เทคนิคนะครับว่าการเทรดชนข่าว ADP Non-Farm เทรดยังไงครับ TP ไปนะครับ 1,600 จุด และวันนี้นะครับผมเทรดได้กำไรจากการชนข่าว ADP Non-Farm มา 8,600 ดอลลาร์นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปรับชมกันได้เลย ตอนนี้นะครับเราก็มาเปิดกันในส่วนของกราฟทองคำนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในกราฟทองคำในช่วงเวลา 1 ทุ่มนะครับ 45 นาทีนะครับ เปิดใน Time Frame M15 นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะพาพี่ๆทุกท่านเนี่ยไปวิเคราะห์นะครับ ในส่วนของข่าว ADP Non-Farm ด้วยกันนะครับ ในวันที่ 4 ธันวาคม ปี 2567 นะครับ นี่เลยครับ ก็ในส่วนของข่าววันนี้เนี่ยจะเป็นข่าวนะครับ การเปลี่ยนแปลงในการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับ จาก ADP นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า ADP Non-Farm นะครับ คือความแรงของข่าวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นน้องๆนะครับของข่าว Non-Farm Payroll เลยนะครับ ก็เดือนหนึ่งนะครับจะมี 1 ครั้งนะครับ เหมือนกับข่าว Non-Farm Payroll เลยนะครับ จะมีแค่เดือนละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นน้องเล็กนะครับของข่าว Non-Farm Payroll ในส่วนของข่าวนี้นะครับ ตัวเลขนะครับเขาประกาศตอน 2 ทุ่ม 15 นาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขครั้งก่อนนะครับ ตัวเลขครั้งก่อนเนี่ยเขาประกาศออกมานะครับ ตอนแรกเนี่ยจากตัวเลขครั้งก่อนนะครับ ที่เขายังไม่ประกาศตัวเลขณปัจจุบันออกมานะ ตอนแรกนะครับจะเป็น 200 นะครับ 33K นะครับ แล้วก็ตัวเลขคาดการณ์เนี่ยอยู่ที่ 166K จากตัวเลขคาดการณ์เนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาคาดการณ์ไว้นะครับ ต่ำกว่าครั้งก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดตัวเลขออกมานะครับต่ำกว่าครั้งก่อนนะครับ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองฝั่งย่อบายเป็นหลักนะครับ และผมนะครับพาพี่ๆในไลฟ์เนี่ยรอจนข่าวเนี่ยประกาศตัวเลขณปัจจุบันออกมา และตัวเลขนะครับที่เขาประกาศออกมานะครับ ประกาศออกมาเนี่ย 146K นะครับ 146K และตัวเลขครั้งก่อนเนี่ยจากตอนแรกนะครับ 233K มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็น 184K ตัวเลขณปัจจุบันนะครับออกมาต่ำกว่าคาดการณ์และต่ำกว่าครั้งก่อน และมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขครั้งก่อนที่ต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่าเดิมอีกนะครับ ลดลงอีก เพราะฉะนั้นครับบ่งบอกได้ชัดเลยนะครับว่าเศรษฐกิจแย่นะครับ เพราะอะไรผมถึงมองนะครับว่าเศรษฐกิจแย่ พี่คิดง่ายๆเลยนะครับ การจ้างงานนะครับนอกภาคการเกษตร ถ้าเกิดการจ้างงาน มีการลดน้อยลง หรือว่ามีแนวโน้มที่จะลดน้อยลง แสดงว่าคนว่างงานก็จะเพิ่มขึ้น การจ้างงานน้อยลง แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าเศรษฐกิจช่วงนั้นจะไม่ค่อยดีถูกต้องไหม และพอเศรษฐกิจไม่ดีก็จะส่งผลให้ดอลลาร์นะครับอ่อนค่าลง และแน่นอนครับก็จะทำให้ ทองคำของเราเนี่ยมีการดันตัวขึ้นไปนั่นเอง และผมนะครับก็พาพี่ๆในไลฟ์เนี่ยรอ buy นี่เลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอตัวเลขประกาศออกมาครับ ตอนแรกเนี่ยกราฟนะครับทุบลงมานี่เลยนะครับที่ราคา 2,632 นะครับและโซนนี้นะครับผมก็ให้พี่ๆเนี่ย buy เลยนะครับ setup ที่ผมให้ไปนะครับ ผมจะให้พี่ๆเนี่ย buy อยู่ที่ราคา 2,635 ถึง 2,638 นะครับปึ๊บปึ๊บผมก็วาง position เลย 35 นะครับถึง 38 และ TP นี่เลยนะครับ ผมมองไปถึงนี่เลยนะ ผมตั้งไว้ที่ 52 เลยนะ เพราะว่าในกรอบนะครับ ในกรอบราคาเนี่ยโซนแนวต้านนะครับ ใน time frame M30 เนี่ยเขาจะมีโซนแนวต้านอยู่ที่ 2,652 นะครับ แล้วก็แบ่งปิดเก็บนะครับเป็น 3 จุดนะครับ ในส่วนของ TP เสร็จปุ๊บนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บวาง position แล้วเรียบร้อยนะครับ ไปดูกันเลยปึ๊บนะครับ โอ้โห ดีดขึ้นไปอย่างทันควันนะครับ ดีดขึ้นไปอย่างทันควันนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ นี่เลย W zone ผมบอกเลยนะครับว่าใช้ได้ดีมากๆเลย เห็นไหมครับว่าในส่วนของลักษณะของกราฟเนี่ยโครงสร้างของตลาดตั้งแต่เปิดตลาดมานะครับ ในช่วงตอนวันจันทร์เนี่ยกราฟเนี่ยเขาไม่หลุดเลยนะ ไม่หลุดกรอบ sideway เลยนะครับ กรอบ sideway เขาชัดเจนมากนะครับ และ W zone ของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำเลย โซนเนี่ยคือเป๊ะมากๆนะครับ เป๊ะมากๆพอเสร็จปุ๊บนะครับ ตอนนี้เนี่ยราคาขึ้นไปที่ 45 นะครับ ก็แบ่งปิดเก็บกำไรกันไปนะครับ เป็นโซนไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ ทีนี้เนี่ยราคาเนี่ยได้มีการย่อลงมาเล็กน้อยนะครับ แล้วพอผมเห็นนะครับ เห็นว่าในส่วนของลักษณะของแท่งเทียนเนี่ยเป็นแท่ง imbalance นะครับ แบบเนื้อเทียนเนี่ยใหญ่ยาวเต็มแท่งเลย และก็เนื้อเทียนนะครับกลืนกินนะครับ ในส่วนของแท่งสีแดงแรงฝั่ง sell ก่อนหน้านี้แบบเกิน 100% เลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับโอกาสที่จะถึง TP นะครับที่3นะครับที่ 1,600 จุดเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ และก็เป็นไปตามคาดการณ์นะครับ และนี่ครับคือกำไรที่ผมได้ในวันนี้ วันที่เทรดชนข่าว ADP Non-Farm ครับ บวกมาเนี่ย 8,600 US ดอลลาร์นะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน ผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านเนี่ยน่าจะมีความกังวลนะครับ ในส่วนของถ้าเกิดตอนที่เจอข่าวแรงๆนะครับ ข่าวที่ทำให้ตลาดเนี่ยมี volume เข้ามาหนักๆนะครับ บางคนก็อาจจะกลัวนะครับ ไม่กล้าเทรดนะครับ อันนี้ ถือว่าดีนะ พอเรากลัวในสิ่งที่เราไม่รู้แล้วเราไม่เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง แต่อาจจะมีพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ที่อยากจะลองนะครับ ว่าอยากจะลองวัดหรือว่าบางคนที่ไม่ได้มีความรู้นะครับ ในเรื่องของการวิเคราะห์ข่าว หรือว่าการตีความหมายข่าวนะครับ คือผมจะบอกอย่างนี้เสมอครับว่าเทคนิคนะครับอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถอยู่รอดในตลาดนี้ได้นะครับ ต้อง โฟกัสนะครับในส่วนของข่าวนะครับที่เกี่ยวข้องกับทางเศรษฐกิจของสหรัฐโดยตรงด้วยนะครับเป็นอีก skill หนึ่งที่เทรดเดอร์ทุกคนต้องมีนะครับอย่างน้อยครับต้องตีความหมายของข่าวให้ออก ถ้าเกิดไม่รู้จักนะครับในส่วนของพฤติกรรมราคาในแต่ละข่าวเนี่ยให้นั่งสังเกตไปก่อนครับว่าการที่เราตีความหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวจากตัวเลขคาดการณ์นะครับหรือว่าตัวเลขครั้งก่อนนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเทคนิคในการตีความหมายของข่าวนะครับผมจะมองตัวเลขนะครับครั้งก่อนกับตัวเลขคาดการณ์เป็นหลักนะครับและจะ confirm ด้วยตัวเลขที่เขาเฉลยณปัจจุบัน มันจะมีอยู่แค่นี้ครับในส่วนของเทคนิคของการเทรดข่าว แต่ถามว่า อะไรคือสิ่งที่ยากนะครับที่สุดในส่วนของการเทรดชนข่าวคือ 1 เลยครับ ถ้าเกิดนะครับใครที่ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการสังเกตพฤติกรรมของราคาตอนราคา มีการสวิงเพราะว่าในช่วงข่าวนะครับจะมี volume เข้ามานี่หนักมากๆ และกราฟค่อนข้างที่จะสะบัดแรงมาก และถ้าเกิดใครที่ ไม่สามารถนะครับควบคุมอารมณ์ให้เรานิ่งกว่ากราฟได้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าโอกาสที่พี่จะ พอร์ตพี่จะเสียหายเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะต้องเรียนรู้นะครับในส่วนของพฤติกรรมของราคาด้วยนะครับ ว่าตอนที่ข่าวนะครับออกมาแบบนี้ราคาเนี่ยวิ่งไปประมาณไหนประมาณกี่จุดนะครับ ถ้าเกิดถามว่าการที่ผมจะเทรดชนข่าวได้แบบนี้เมื่อก่อนนะครับผมเองก็เจ็บมาเยอะนะครับในช่วงของข่าว แต่ผมเป็นคนที่ถ้าเกิดผมแพ้อะไร ผมจะศึกษาและหาวิธีการเอาชนะมันนะครับ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะแชร์ลิงก์ให้กับพี่ๆทุกท่านฟัง เพราะว่ามันเป็นอีก skill หนึ่งที่เทรดเดอร์ทุกคนนะครับต้องรู้ และอีกอย่างหนึ่งครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับในช่วงของการเทรดชนข่าว ผมเองเนี่ยเป็นสายเทรดชนข่าวนะครับ และปัจจุบันนะครับผมใช้โบรกเกอร์นะครับ Broker Connect ในส่วนของการเทรดนะครับ คือข้อดีของ Broker Connect นะครับเขาจะ spread นะครับ spread จะไม่ถ่างนะครับกราฟไม่ค้างนะครับ กดออเดอร์ได้ปิดออเดอร์ได้นะครับ ไม่เกิด sleep trade และถ้าเกิดเกิด sleep trade เนี่ยสามารถเอาออเดอร์นั้นนะครับไปเคลมนะครับกับ support ทางโบรกได้แบบ 100%นี่คือความปลอดภัยและความ สบายใจในการเทรดชนข่าวของผม เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้ผมเชื่อว่าพี่ๆทุกท่านเนี่ยน่าจะได้ความรู้กันไป ในส่วนของการเทรดชนข่าวนะครับ แล้วก็ในวันศุกร์นะครับในวันศุกร์นี้นะอย่าลืมนะครับไปชนข่าว Non Farm Payroll ด้วยกันนะครับสำหรับพี่ท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นครับต่อคลิปนี้อย่างไงนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการชนข่าวเทคนิคการเทรดแบบนี้นะครับก็สามารถพิมพ์พูดคุยนะครับใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากช่องคุณพจน์เทรด Forex ด้วย และวันนี้ครับผมนะครับคุณพจน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ